PartyBox Encore สอง มาแล้วจะแตกต่างจากรุ่นหนึ่งยังไง เข้ามาแล้วนะครับกับ PartyBox Encore สอง นะฮะด้านนี้นะฮะซึ่งต่อยอดมาจากรุ่นแรกนะรุ่นหนึ่งนะมาดูกันดีกว่าครับว่าจะแตกต่างอย่างไรนะฮะเผื่อบางคนเนี่ยกำลังแบบเอ๊ะเห็นมันกำลังเข้ามากำลังแบบเอะใจอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อดีไหมนะวันนี้เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนนะฮะเรื่องไฟแสงไฟเนี่ยจะมีความหนาขึ้นอ่าสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับไฟ อาร์ จี บี นะฮะจากด้านข้างเนี่ยที่เป็นแถบอย่างเงี้ยมาอยู่ด้านบนแทนนะครับผมถัดมาที่รูปทรงนะฮะถ้าเป็นรุ่นหนึ่งเนี่ย Encore หนึ่งจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นแบบคางหมูนะส่วนปุ่มด้านบนนะสำหรับการสั่งการต่างๆนะฮะต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนมานะฮะบางจุดนะฮะในส่วนของแสงเนี่ยตอนนี้หมุนได้แล้วแต่ก่อนเนี่ยต้องกดกดย้ำๆหลายๆครั้งถ้าจะเปลี่ยนรูปแบบนะฮะอันนี้คือแค่หมุนนะฮะแล้วก็มีปุ่ม Aura Cast นะฮะที่เพิ่มเติมมานะฮะแต่เดิมเนี่ยจะเป็น ที ดับเบิลยู เอส นะฮะซึ่งสามารถเชื่อมต่อลำโพงแบบนี้ได้แค่สองตัวแต่สำหรับ Aura Cast เนี่ยได้มากสูงสุดเนี่ยเขาบอกมาว่าถึงร้อยตัวเลยนะครับเป็นร้อยตัวเลยนะก็สามารถเชื่อมต่อได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองในเรื่องเอฟเฟกต์ของไมโครโฟนเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่มีปุ่มปรับเนี่ยอยู่สี่ปุ่มนะฮะตอนนี้มีแค่สองปุ่มเท่านั้นนะก็จะมีแค่ Volume กับ Echo นะซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าเราสามารถไปปรับเพิ่มเติมได้ในแอปพลิเคชันนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะอันนี้ก็จะดูมินิมอลลงนั่นเองในส่วนของการเชื่อมต่อนะฮะรุ่นใหม่นะอัปเดตมาเป็นแผงเลยนะฮะช่องเชื่อมต่อเป็นแจ็คตัวใหญ่ต่อกับกีตาร์ต่อกับไมค์นะฮะแล้วก็ ยู เอส บี เนี่ยจากเดิมที่เป็น A เนี่ยรุ่นใหม่จะเป็น Type C แล้วนะฮะเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็ใช้เป็น Type C กันแล้วนะและอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ตะกี้บอกว่ามีช่องเสียบไมค์เนี่ยก็จะมีปุ่มปรับ gain สำหรับไมค์ด้วยนะครับเพิ่มขึ้นไปให้ในรุ่นนี้นะฮะมาที่แบตเตอรี่กันบ้างนะฮะรุ่นเดิมเนี่ยจะใช้ได้อยู่สิบชั่วโมงนะฮะจะเป็นแบบ built-in ข้างในแต่รุ่นใหม่เนี่ยสิบห้าชั่วโมงนะสูงสุดสิบห้าชั่วโมงแล้วก็สามารถถอดมาเปลี่ยนแบตได้ด้วยนะฮะเผื่อใครที่เดินทางไกลๆนะฮะก็สามารถซื้อแบตเตอรี่สำรองมาใช้ได้นะฮะถัดมาที่ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นช่องระบายเบสนะฮะก็ขนาดใกล้เคียงกันนะครับผมอ่ะก็เพิ่มความตึบขึ้นไปนะฮะสำหรับเบสนั่นเองนะฮะเรื่อง body ไปแล้วนะฮะมาที่เรื่องของไมโครโฟนกันบ้างนะฮะอ่ะดีไซน์ใหม่นี่ดึงมาแล้วนะฮะจะมีมาให้สองไมค์นะฮะสำหรับไมค์ของเขาเนี่ยนะอ่ะให้ดูเลยนะฮะรุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นสีส้มด้านบนนะจะเป็นสีส้มล้วนนะฮะได้แต่รุ่นใหม่เนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นอาจจะมีแถบส้ม นิดๆนะแต่หลักๆแล้วจะเป็นสีดำนะฮะน้ำหนักจะเบากว่าเดิมเยอะนะฮะมีมาให้สองอันเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะจะแตกต่างกันนะรุ่นใหม่อ่าสามารถชาร์จใช้งานอ่าแล้วชาร์จได้นะฮะแต่รุ่นเก่าเนี่ยต้องอ่าเปลี่ยนถ่านนะครับผมในส่วนของตัวยึดนะรุ่นใหม่เนี่ยจะมีเป็นยางยึดมาให้ทั้งสองด้านซ้ายขวาเลยนะครับก็ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะสำหรับสายคาราโอเกะนั่นเองเดี๋ยวมาดูสเปคภายในกันบ้างดีกว่านะฮะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้างนะฮะในส่วนของดอกลำโพงนะฮะให้มาขนาดใหญ่เท่าเดิมนะครับ ห้าจุดสองห้า นิ้วในส่วนของ tweeter นะฮะก็เล็กลงนะฮะจาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า เล็กลงไปนิ้วหนึ่งนะฮะเหลือเพียง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้วสองด้านนะฮะที่บอกว่าเล็กลงเนี่ยคือดีขึ้นนะครับผมเพราะว่ายิ่งเล็กเนี่ยในส่วนของ tweeter เนี่ยคือเสียงเนี่ยจะออกมาดีขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็กำลังขับเนี่ยอยู่เท่าเดิมนะฮะคือหนึ่งร้อยวัตต์นั่นเองนะฮะก็ถือว่ากระหึ่มนะสำหรับไซส์เล็กๆแบบนี้การกันน้ำนะฮะอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ในส่วนของบลูทูธเนี่ยจะมีการอัปเกรดมาให้จากเดิมเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง เดี๋ยวนี้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ แล้วนะครับก็สามารถรับส่งสัญญาณได้ไกลยิ่งขึ้นนั่นเองส่วนเรื่องของเสียงเนี่ยเขามีการนำ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะฮะก็คือ เอ ไอ Sound Boost นั่นเองนะยุคนี้ก็ เอ ไอ เริ่มเข้ามานะมีบทบาทนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เขาก็มีการใส่ เอ ไอ อัปเกรดมาให้นะฮะจากรุ่นหนึ่งนั่นเองเดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันดูดีกว่าครับ
Potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then in that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune.
Mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a
มาคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกเลยว่าเรื่องของเสียงเนี่ยเรียกว่ามีความละเอียดยิ่งขึ้นนะครับจาก เอ ไอ นะ อันนี้เดานะว่าจาก เอ ไอ แล้วก็ในเรื่องของความตึบนะร้อยวัตต์นะก็ถือว่ายังคงความเป็น Party Box นะ ถึงจะเป็น box เล็กก็ตามนะฮะ แต่ก็ได้ทั้งในเรื่องของดีไซน์ไฟใหม่นะ เวลาเราฟังไปเราไม่ได้ดูแค่เราไม่ได้ฟังแค่เสียงเราดูแบบมีความเพลิดเพลินกับตัวไฟไปด้วยนะ ถือว่าอัปเกรดมาค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะ สายปาร์ตี้คนเดียวนะ บางทีอยากปาร์ตี้คนเดียวหรือแบบปาร์ตี้แบบเล็กๆอ่าไม่ได้ใหญ่มากอะไรแค่นี้นะ ในห้องขนาดเล็กก็เอาอยู่ ในส่วนของไมโครโฟนนอกจากดีไซน์ใหม่ นอกจากจะชาร์จได้แล้วนะครับ ก็ย่านความถี่ก็กว้างขึ้นนะทำให้เสียงเราร้องเนี่ยดีขึ้นนะชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะเพราะขึ้นนั่นเองนะฮะในส่วนของ อี คิว นะฮะถ้าเป็นลำโพงเนี่ยจะปรับย่านได้มากกว่าเดิมนะฮะแต่เดิมเนี่ยปรับในแอปเนี่ยได้แค่สามย่านด้วยกันนะฮะอันใหม่นี่ได้เจ็ดย่านเลยนะครับในส่วนของความถี่เนี่ยก็อยู่ที่ตั้งแต่ สี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะฮะส่วนเรื่องของไมโครโฟนนะคุณก็สามารถปรับได้เช่นกัน บางคนเห็นว่าเอ๊ะทำไมปุ่มปรับมันน้อยกว่าเดิมนะปรับเอฟเฟกต์ต่างๆได้น้อยกว่าเดิมนะมีแค่ตัว volume กับ Echo เองนะอันนี้ต้องบอกว่าสามารถเข้าไปปรับนะในแอปพลิเคชันได้เพิ่มเติมนะตรงนี้มันก็จะดูมินิมอลลงนะฮะก็ในแอปเนี่ยนอกจากปรับ อี คิว ต่างๆยังสามารถปรับเอฟเฟกต์ไฟแล้วก็ปรับลูกเล่นอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะครับลองไปเล่นกันดูครับถือว่าแอปนี้เนี่ยตอบโจทย์สายปาร์ตี้นะมาดูที่การถือบ้างนะฮะใครจะหิ้วไปไหนนะฮะถ้าแบบเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าแข็งๆแน่นๆนะติดไว้เลยยึดติดไว้กับตัวลำโพงด้านบนเลยนะครับแต่ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นยางนะฮะจะมีความบางแล้วก็ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะถือแล้วสบายมือกว่าเดิมนะฮะคราวนี้มีคำถามหนึ่งนะผมว่าหลายท่านคงจะสงสัยกันนะฮะว่าตัวนี้กับตัวนี้จะต่อกันได้ไหมนะฮะคำตอบคือ ต่อได้นะครับผมแต่ต่อได้แค่สองตัวนะครับหนึ่งกับสองเป็นสเตอริโอนะครับเขาก็ใช้ ที ดับเบิลยู เอส นั่นแหละในการต่อนะครับต่อ ที ดับเบิลยู เอส ปกติจะสามารถปรับได้ต่อได้ในแอปนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากจะเชื่อมต่อหลายๆตัวเลยนะฮะอันนี้เนี่ยก็ต้องเป็น Auracast แล้วซึ่งก็จะใช้กับที่มีสัญลักษณ์ Auracast เท่านั้นนะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะมีในลำโพงใหม่ๆของทาง JBL นะฮะไม่ว่าจะเป็น Party Box หรือรุ่นเล็กๆอย่าง Go อย่าง Clip ก็เริ่มมีให้เห็นกันแล้วนะฮะข้อดีของตัว Auracast เนี่ยก็คือสามารถเชื่อมต่อได้ จำนวนเยอะๆนะแล้วก็จะไม่ delay เรียกว่า delay น้อยลงหรือกันนะเพราะจากเดิมเนี่ยมันต้องต่อเป็น chain ไปเรื่อยๆอันนี้เนี่ยก็จะ delay น้อยลงเพราะเป็นหนึ่งต่อหลายๆตัวแล้วนะครับผมและมาดูราคากันบ้างดีกว่านะครับเปิดตัวมาเนี่ยต้องบอกว่าห่างกัน หนึ่งพัน บาทนะตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่างกันพันหนึ่งนะฮะซึ่งถ้าถามว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ยคุณได้อะไรเพิ่มมาบ้างเนี่ยโอ้โหได้ทั้งตัวของ เอ ไอ Sound นะที่ boost เสียงให้มันมีความกระหึ่มมีความสดมากยิ่งขึ้นนะได้ทั้งในเรื่องของไมโครโฟนแบบใหม่นะย่านเสียงลงไปได้ต่ำกว่าเดิมนะเสียงทำให้มันหลากหลายยิ่งขึ้นได้ทั้งเรื่องของแบตเตอรี่นะที่ถอดออกได้เปลี่ยนได้นะครับบลูทูธที่ อัปเดตเวอร์ชันมาให้นะเรียกว่าเพิ่มหลายๆอย่างทีเดียวนะในส่วนของการอัปเดตสเปคต่างๆนะส่วนดีไซน์เนี่ยผมว่าแล้วแต่คนชอบเลยนะครับผมแล้วคุณผู้ชมล่ะครับชอบดีไซน์รุ่นไหนชอบสเปครุ่นไหนมากกว่ากันลองคอมเมนต์มาได้นะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะฮะลองมาดูลองมาฟังของจริงกันได้นะฮะอยู่ที่โชว์รูม avvalue วนิลามูลชั้นสี่แต่อย่าลืมนะครับถ้าคุณยังไม่รู้อย่าเพิ่งซื้อ